ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนผาสุกตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่31ตุลาคม68ลาวพัฒนาออก643 725ครับเลขล่างก็ออก37เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้ก็ถือว่าเป็นงวดแรกเนาะพี่น้อง งวดแรกของเดือนพฤศจิกายนเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อเซียนผาสุกงวดที่ผ่านมากันหลุดนะพี่น้อง ครับวันศุกร์ที่31ตุลาคม2568ลาวพัฒนาเซียนผาสุก บนล่างวิ่งรูด6กับ9กับบ่มาจักตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเข้ามีหลุดบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก นะครับ เอา เซียนผาสุกเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาเซียนผาสุก ครับบนล่าง วิ่งลูด 0 กับ 3นะครับ จับคู่เด่น 83 93นะครับ
อาบน้ำ โอ้ยมีหนทางนะคือ
80
มากมาก
90นะครับ ครับเน้น83 93นะครับ 883 893 099 098นะครับ ครับ มีกันนะพี่น้องเด้อ ครับกันพี่น้อง 73 70ตัวกันพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ตัวกันก็จะลืมนะพี่น้องเด้อ73 70นะครับ ครับวันจันทร์ที่3พฤศจิกายน2568ลาวพัฒนาเซียนผาสุก บนล่างวิ่งรูด0กับ3ครับจับคู่เด่นพี่น้อง83 93 80 90ครับเลข3ตัวกับ883 893 099 098กัน73 70เนาะพี่น้อง ครับพ่อแต้มก็เชเบิ่งก็ได้พี่น้องเด้อ ครับพ่อเพชรเพิ่นส่งมาให้เนาะพี่น้องเนาะเซียนผาสุก ครับเน้นที่8393นะพี่น้อง8090กัน7370ครับเน้น883 893เน้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับตามนี้นะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อเซียนผาสุกหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิงไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม